ภาพพดีดีขึ้นทุกวันโรงพยาบาลท่า,ทานเกิดจะการร่วมพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของทุกคนกนับสน์เพพัฒนานเพืเอ่อเิมใดีขึ้นไปแต่ชาชนววนวางใจในทุกด้านเร คุณวิทมีเป้าหมายในการพัฒนาผลงานชิ้นนี้อย่างไรแนวทางการพัฒนานและผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ ผลงานชิ้นนี้ค่ะเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการสร้างเรื่องของความผูกพันองค์กรให้กับพยาบาลแล้วก็สร้างบันไดวิชาชีพเพื่อน,นําไปสู่ความก้าวหน้าของเขาให้เขาขึ้นนําไปสู่เป็นผู้นําได้ค่ะเป้าหมายของเราค่ะมีวิธีการยังไงบ้างอ๋อวิธีการของเราเนี่ยคือเนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องของออการการการรับรู้ของพยาบาลเนี่ยเรื่องของความก้าวหน้าในวิชาชีพต่ำแล้วก็ พยาบาลที่ลาออกเนี่ยสูงนะคะเราก็เลยมาศึกษาว่ามีเรื่องของบันไดวิชาชีพที่ที่ยังขาดยังไม่ได้ทําให้กับพยาบาลกลุ่มนี้ค่ะก็มาศึกษาเรื่องของพัฒนาบันไดวิชาชีพให้ตรงกับบริบทขององค์กรนะคะแล้วก็ศึกษาในเรื่องของการกระบวนการทําตั้งแต่ทำเจดีก็คือ job description นะคะว่าตําแหน่งแต่ละตําแหน่งของเลเวลเป็นเท่าไหร่แล้วก็ทําเรื่องของการสร้างรูปแบบแต่ละพยาบาลแต่ละเลเวลของเขาเป็นอย่างไรโดยกำหนด ในการทําเรื่องของตัว competency นะคะความสามารถของพยาบาลแต่ละระดับนะคะแล้วก็มีการเข้าไปโค้ชพยาบาลในแต่ละระดับนะคะว่าตัวเขาเนี่ยจะเติบโตในองค์กรได้อย่างไรโดยกําหนดคทเยเลียนะคะเกณฑ์ในการวัดทั้งหมด7ด้าน เจ็ดด้านนี้มาจากในเรื่องของการออทาเป็นจ็อบเบดการทํางานของเขาซึ่งเราไม่เคยกําหนดแบบนี้มาค่ะค่ะเจ็ดด้านนี้มีอะไรบ้างะคะอ๋อในเรื่องของการวัดความรู้ประเมินความรู้นะคะแล้วก็การปฏิบัติการพยาบาลค่ะเรื่องของบทบาทตามหน้าที่ของแต่ละเลเวลแล้วก็ในส่วนในเรื่องของการ ทำบริหารจัดการความรู้การเรียนรู้ในเรื่องของผลลัพธ์ทางการพยาบาลเรื่องของเจอเนลเรื่องของอาร์ติเกิลใหม่ๆตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพการการบันทึกทางการพยาบาลซึ่งจะส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะซึ่งตรงนี้เป็นลมหายใจของพยาบาลจริงๆที่ว่าจะทําได้เนี่ยต้องเข้าใจในเรื่องของคุณภาพเขาจะศึกษาเรียนรู้จากระบบ การบันทึกทางการพยาบาลและสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของ s p e c t ชี Job เราจะเออน้องเขาจะอาสาสมัครนะคะในการที่จะไปทำทำ Value คือคุณค่าให้กับองค์กรโดยการที่จะปเป็นเป็นฟีเจอร r เป็นพยาบาลที่เลี้ยงค่ะแล้วก็เป็นพยาบาลที่สอนน้องค่ะตรงตรงนี้เราไม่เคยมีมาพอเราทำตรงนี้แล้วนะคะเราก็เกิดเกิดกระบวนการตรงนี้เกิดขึ้นค่ะแล้วคือมีการเปลี่ยนแปลงงบ้างคะเราอยากทราบว่า ก่อนที่จะมีผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะมันเป็นยังไงก่อนก่อนหน้านี้มีเรื่องของอัตราการลาออกนะคะของพยาบาลสูงเล็กน้อยแล้วก็การคงอยู่ขององค์กรเนี่ยตำ่ำพอหลังจากทําตรงนี้เนี่ยเราได้มีการออถามวิจัยนะคะแจกแ,แบบสอบถามก็พบว่าน,น้องเนี่ยเกิดความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อยากอยู่กับเรานะคะแล้วก็เขารู้ว่าตัวตนเนี่ยเขาจะไปเป็นผู้นําการพยาบาลอย่างไร เติบโตเข้าสู่ว<อ>ิชาชีพอย่างไรทําให้เขามีความสุขมากขึ้นอันนี้เราก็มีการทำเอ,อ่อเซอร์เวย์นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงคือแต่ก่อนไม่เคยมีระบบนี้มาเลยค่ะ,คะแล้วพอมีระบบนี้ก็พยาบาลก็รู้จักที่จะกระตุ้นลือล้อนนะคะในการพัฒนาตนเองค่ะอันนี้คือแบ่งเป็นเลเวลหรอคะค่ะแบ่งเป็นเลเวลคนที่ต้งอยู่ รๆปีแรกๆเ,เนี่ยก็คือถ้าอายุงานมากกว่า3ปี5ปีเนี่ยเราเประเมินเขาก่อนว่าเขาได้ตัวเ competency เท่านี้ก็จะปรับให้เขาขึ้นเลยค่ะ,คะเป็นเลเวลตรงนี้เลยค่ะค่ะอันนี้สำหรับพยาบาลปฏิบัติการค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือคเรามีปัญหาเรื่องของการ จัดพยาบาลเข้าสู่ตำแหน่งระดับหัวหน้าเราก็พบว่าเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราได้พัฒนาเขามาเป็นหัวหน้าแล้วก็เขาสามารถที่จะออออปฏิบัติงานในจ็อกของหัวหน้าได้ได้อย่างออมีความสามารถค่ะตรงนี้เราก็จะมีรถแบบรถแบบให้สําหรับออพยาบาลกลุ่มนี้ค่ะตรงนี้ก็คือผลลัพธ์ใช่ไหมผลลัพธ์ค่ะผลผลัพธ์ลแล้วกเออ็เราทำมามา3ปีค่ะปีะแล้วเราก็พบว่า ในเรื่องของการรับรู้เรื่องของความก้าวหน้าในวิชาชีพของน้องเนี่ยเป้าหมายของเรา70นะคะเราก็ได้75แล้วก็เรื่องของความผูกพันองค์กรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะอัตราการรอออกเนี่ยลดลงค่ะ,คะการคงอยู่ดีขึ้นค่ะถือว่า<ะ>ผลลัพธ์นี้เกินคาดเลยคะเกินคาดค่ะเกินคาดมากค่ะแล้วก็ได้มีการติดตามกลุออ่มนี้ต<ะ>ลอดเวลาแล้วก็มีการประเมิน แล้วก็ช่วยให้น้องเนี่ยมีความสามารถในการปฏิบัติงานแล้วก็คงอยู่ในวิชาชีพแล้วก็คงอยู่ในองค์กรด้วยค่ะก็ได้อยู่ได้นานขึ้นแล้วก็ทํางานได้มีความสุขขึ้นค่ะนะคะแล้วผลงานชิ้นนี้ค่ะมีคุณค่าแก่ใครบ้างคะมีคุณค่าก็คือนันดับแรกนะคะต่อตัวตัวบุคลากรเองคือน้องเองนะคะน้องพยาบาลเองเขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายในชีวิต คุณค่าต่อไปก็คือขององค์กรองค์กรเนี่ยก็สามารถที่จะรีเทนรีเทนก็คือการให้พยาบาลกลุ่มน,นี้ได้อยู่แล้วก็การที่พยาบาลได้อยู่ทํางานในองค์กรเนี่ยก็ทําให้เขามีประสบการณ์ก็ผลงานตรง,ตรงนี้ก็ส่งผลต่อผู้ป่วยเกิดความปลอดภัยของผู้ป่วยสิ่งสุดท้ายก็คือตัวองค์กรและวิชาชีพค่ะวิชาชีพพยาบาลก็ตอนนี้ S <S จะมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนมากเราก็พบว่าองค์กรของเราเนี่ยดีขึ้นสามารถที่จะรีเทนพยาบาลได้อันนี้ก็เกิดคุณค่าทั้งทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยค่ะคก็ะถือว่าเกิดคุณค่าทั้งตัวคนไข้เองตัวพยาบาลตัว,วองค์กรด้วยแล้วก็วิชาชีพก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่จะเผยแพร่ผลงานตรงนี้นะไปสู่ องค์กรอื่นๆค่ะค่ะและยินดีที่จะที่จะเผยแพร่แล้วก็ให้ข้อมูลค่ะในการทําตรงนี้ค่ะค่ะก็ถือว่ามีคุณค่าต่อตัวคนไข้เองพยาบาลองค์กรแล้วก็วิชาชีพด้วยนะคะดีมากเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากมเลยนะคะยินดีค่ะขอบคุณคุณภาพอยู่เคียงงงงข้้าาากกัันนสสรรรรรบดลวธมอร